สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมไม่คิดว่า Donate Challenge ของเรายังหลงเหลืออยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยขอบคุณมากเลยนะฮะที่ยังสนับสนุนกันนะครับเขาเขียนมาว่า แอล เอ็ม จี Bruen Mk ไนน์ ตามด้วยของแต่งเซตนี้ขอ request skin ส้มๆม่วงๆอ่ะแล้วก็บวกตึ๊ดๆๆๆเซตนี้ขอไม่ใส่ skin เล่น เอช พี ทั้งสองเกมเกมละเซตขอรีวิวแบบจริงใจ patch หน้ามี buff เพิ่มดาอ่าเพิ่ม damage สี่นัดเกือบหนึ่งร้อยตายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากได้ความเห็นจากพี่ปืนดีไหมแต้มปืนเก็บง่ายอ่ะส่วนตัวใกล้เคียงท้ายสิบเก้าแต่แม่นยามคุมง่ายกว่า ผมว่าไม่มีทางที่จะคุมง่ายกว่าแน่นอนนะอยากให้ลองรีวิวครับได้เลยครับแต่ผมบอกได้เลยว่าปืนจะดีไม่ดีไม่ต้องสนครับว่าจะแบบว่าแต่งปืนนู่นนั่นผมเอาแค่เซตเดียวผมเลือกเซตที่ผมคิดว่าดีที่สุดละกันในหนึ่งหนึ่งในสองเซตนี้เนาะแล้วก็ผมจะเล่นแค่เกมเดียวครับแต่ผมจะไม่ตัดเลยแม้แต่นิดเดียวผมจะรีวิวแบบจริงใจเหมือนที่คุณบอกเลยนะครับผมจะไม่ตัดเลยผมจะลงแบบตายเยอะก็คือเยอะเอาให้เห็นแล้วผมจะบอกข้างในเกมเลยครับว่ามันดีหรือไม่ดียังไงเอาแค่เกมเดียวจุกๆแบบไม่ตัดเลยนะครับมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงแบบเต็มๆครับในแรง
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Termgame เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับผมซัมมิตฮะวันนี้มาแบบแค่คลิปเดียวแต่แบบจริงใจโคตรๆผมบอกแค่นั้นแหละผมจะเลือกแค่เซตเดียวที่ดีที่สุดนะแล้วก็จริงๆมันไม่จำเป็นต้องสองเซตนะครับเพราะปืนอ่ะเราต้องแต่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้แต่งในแบบฉบับของผมนะครับผมแบบแต่งในแบบฉบับที่เขาส่งให้นั่นแหละแล้วผมก็เลือกมานั่นเองนะครับผมเนาะโอเค ปุ๊บ คืออย่างแรกเลยที่ผมคิดว่าไม่จริงนะคือนั่นก็คือเรื่องของการที่มันจะดีมันจะคุมง่ายไปกว่าท้ายสิบเก้าเนี่ยผมว่า น่าจะไม่นะพอเล่นแล้วรู้เลยนะฮะ อืมปาดให้ครับจังหวะนี้ ฮึบ อือฮึ คือ เอาตรงไหมพอผมเห็นบิวของแต่งแล้วก็พอลองมาเล่นสักพักหนึ่งครับก็รู้เลยว่าปืนมันออกเป็นแนวไหนแล้วทำไมคนถึงมองว่าดีเดี๋ยวผมอธิบายให้ค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับไม่ต้องเร่งรีบเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ตัดเลยอันนี้เลยผมวางแปะลงไปเลยนะฮะ ปกติแล้วจะมีตัดบ้างนิดหน่อยนะ แบบว่าเอาตรงนู้นออกเอาตรงนี้ออกนะครับ เพื่อให้มันดูดีอะไรเงี้ยเออพุ่งตรงนะครับแต่ว่าอันนี้คือตายเยอะก็คือตายเยอะเล่นโง่ก็คือเล่นโง่เลยไม่ตัดออกเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ข้างหน้าครับโบะให้ดูฮะ คนอาจจะตกใจว้าว L แอล เอ็ม จี ทำไมมันวิ่งได้อย่างกับ อาร์ เอส เอ็ม จี ขนาดนี้นะฮะ ไม่ <laughs> ต้องตกใจนะฮะ ฮึบ ข้างหน้าครับโบะให้เรียบร้อยครับ ฮึบ เออ ข้างบนมีเอ้ยเดี๋ยวสอง โหมันมีสองตัว ไปครับ ข้างบนฮะมีตัว คือเอาตรงไหมผมยังไม่รีบบอกแล้วกันว่ามันเป็นยังไงไม่อยากสรุปตอนนี้นะฮะเออแต่ว่าก็มีคำตอบจริงๆมีคำตอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ เออฮะ ข้างหน้าครับ เรายึดเล่นอยู่ในจุดครับเพื่อนเรายึดอยู่ข้างหลังครับเราเล่นข้างหน้านี่นี่เขาเรียกว่าดักจุดให้เพื่อนแต่นี่อยู่ในจุดเองนะครับข้างหลังเกิดครับนี่ มาอีก บับเขาให้ครับสวยครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ยิงไม่โดน <laughs> อันนี้ค่อนข้างทุเรศนะ โอเค มาฮะ นึบ เปิดอันติมาเลย ไม่มีตัดครับผมยาวๆฮะ บกไม่โดนฮะโบโดนครับโบเอ้ย โอเค ปืนยิงไม่ออกแล้วเมื่อกี้ ไปฮะ อ่าผมเหมือนได้ยินเสียงอยู่ด้านแถวนี้นะครับ อ่าหลอนอันนี้หลอน <laughs> อ่าฮะดูจาก minimap ก็ได้ครับอันนี้อ่าอันนี้เซมแซมแบบว่าวิธีการมีเพราะมีบางท่านนะครับมีท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าเอ่อช่วยแนะนำวิธีการดู map หน่อยวิธีการดู minimap หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าถ้าไม่มี ยู เอ วี อะไรอย่างเงี้ยก็ดูเพื่อนครับ ว่าเพื่อนเกิดฝั่งไหนอะไรยังไงนะครับเราก็จะ รู้แล้วว่าศัตรูมันอยู่ตรงฝั่งไหนนะครับผม อืม map มันดูไม่ยากนะสำหรับ Hardpoint ถ้าใครเล่นบ่อยๆเนี่ย ดูค่อนข้างง่ายนะครับ เห็นไหมเพื่อนเราเกิดฝั่งนู้นศัตรูก็เกิดหลังแค่นั้นเองนะครับผมง่ายๆนะครับ ปึ๊บ อ่าอย่างตอนนี้ศัตรูเกิดข้างหลังครับพอเพื่อนเราเกิดหลังเห็นป่ะศัตรูเกิดข้างหน้าเรานะครับ อืม เรื่องปืนนี่เอาไว้ก่อนนะฮะ ผมผมมีคำตอบให้แบบง่ายๆสั้นๆไม่ได้ยาวมากเลยครับ เฮ้ยแต่จะอธิบายให้มันยาวก็ได้นะฮะ <laughs> โอ้โห มาจ้ะ โดดขึ้นมาแล้วครับ ข้างหน้าโอ้โห เขาเล่นใส่ผมนะนี่สองตัวนะอันนี้เขาเล่นซิกแซกใส่ผมนะ อันนี้แรงแดงนะครับผมต้องย้ำไว้ก่อนนะครับว่าแรงแดงนะครับ ไม่ใช่แบบว่าผมไปกดกระบอดนาเออ มาฮะเอ้ยโอ้โหนี่ฮะเห็นไหม เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลย ข้างบนยังไงข้างหน้าครับเป่าไม่ตายครับอ่ะศัตรูเกิดซ้ายครับเนี่ยง่ายๆเห็นปะเพราะเมื่อกี้เพื่อนเราวิ่งมาจากทางขวาศัตรูก็เกิดซ้ายครับ มีคนเล่นเหมือนกันนะเจ้าตัว Bruen Mk ไนน์ เนี่ยใช่ไหม โอ้น่าจะดีหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะอืม เอาหน้าครับรู้เลยโอ้ยสู้ไม่ไหวอันนี้ โอเค ผมก็ไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้ดูบิวที่แต่งที่ดีที่สุดของผมนะ อันนี้คือผมแต่งตามเขาเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าแต่งดีๆสุดๆเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนก็ยังไม่เคยลองแต่งเองนะ แต่ถ้าเขาบอกว่าให้ผมรีวิวแบบจริงใจ ให้ผมแบบว่าแต่งแบบที่ผมคิดว่าดีที่สุดก็อีกแบบหนึ่ง อ่า ผมว่าก็ต้องก็ต้องว่ากันหรือไม่อาจจะออกมาเป็นเหมือนของเขาก็ได้นะ เพราะว่าของเขานี่ก็ดีมากๆเลยนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับ โดนปืนขี้โกงอย่าง วี เอ็ม พี โดนปืนขี้โกงอย่าง ยู เอส ไนน์ มันไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่มีทางชนะอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องเดาครับ อันนี้เขายิงเราไม่โดนนะ โดนเม็ดเดียวนั่งสารจัด เนี่ยเห็นปะ วี เอ็ม พี มันวิ่งมาลูดแบบปึ๊บ เรียบร้อยครับ โอ้โห ไปครับ เหมือนเหมือนเกมนี้ผมกดมากับชาวต่างชาติด้วยนะ แล้วมันพูดอะไรไม่รู้ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง ผมเลยปิดไมค์มันแห้งเลย ดูฮะ โอ้โห ดูฮะ ดูความแรงของมันสิ มันดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้สรุปให้นะ เออ แต่ผมคิดว่ามันดีนะ ดู ดูด้วย โอเค ถึงจุดนี้ผมเริ่มอธิบายเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับเจ้าตัวปูน เอ้ย เจ้าตัวปูน เจ้าตัวปืน Bruen Mk9 ตัวนี้นะครับ ดีครับ แต่ทำไมคนถึงคิดว่ามันต้องดีมากแน่ๆเลย ทำไมบัฟแล้วมันต้องดี ผมกล้าพูดได้เลยครับว่ามันดีจริง แต่ว่ามันไม่ดีไปติดเมตาหรือว่าไปอยู่หัวแถวได้แน่นอนครับ เพราะว่าอะไร คนแค่รู้สึกสะใจที่ว่าเอา แอล เอ็ม จี มาเล่นวิ่งยิงได้แค่นั้นเองครับ เอาจริงๆแล้วนะ เจ้าตัว เอ็ม จี สี่สอง ทำได้ดีกว่านี้ครับ ผมกล้าพูดเลย เอ็ม จี สี่สอง อาจจะไม่ได้พลิ้วขนาดนี้ ผมกล้าพูดเพราะว่าในตัวของอะไรเวลาโยกยิงเงี้ย เอ็ม จี สี่สอง เขาไม่ได้พลิ้วเท่านี้เนาะ แต่ว่าเรื่องของการลั่นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าการสังหารศัตรูเนี่ย เอ็ม จี สี่สอง ทำได้ดีกว่า Bruen Mk9 ค่อนข้างมากเลยครับ Bruen Mk9 เนี่ย มันคือปืนมาตรฐานเลยครับที่ อ่า ที่มันอยู่ในความว่ามาตรฐานของ Call of Duty นะครับ ที่ไม่ได้ตกมาตรฐานมาเล่นได้ครับ เล่นดีฮะ คือมันด้วยด้วยความเป็น แอล เอ็ม จี อะเนาะ มันเลยแบบว่าคนพอมันเอามาเล่นแบบวิ่งยิงอย่างเงี้ย เหมือนที่ผมทำเนี่ย เอามาแต่งของแบบซูมไวเยอะๆ วิ่งเร็วๆเงี้ย คนเร็ว เฮ้ย แอล เอ็ม จี มันดีนี่หว่า แต่จริงๆแล้วสุดท้ายมันก็เหมือนเล่น เอส เอ็ม จี กลางๆกระบอกหนึ่งเล่น อ่า ถ้าเปรียบเทียบให้ผมเปรียบเทียบเป็น เอ อาร์ เนี่ย ผมก็คงคิดว่ามันคงเหมือนกาว ห้าจุดห้าหก อะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ ประมาณนั้นน่ะ ทรงๆนั้นน่ะ ผมว่า เออ อาจจะเทียบเท่ากับ อ่า Type สิบเก้าก็ได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้นิ่งเท่า แต่เรื่องของแบบหลายๆอย่าง ผมว่า Type สิบเก้าก็ดีกว่านะครับ ก็คือง่ายๆเลย มันเป็นแค่ แอล เอ็ม จี ที่วิ่งยิงได้ ไม่ได้ดีเลยครับ ตัวที่ดีจริงๆเนี่ย มันแบบมันต้องลูดแบบปึ๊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 บไอตัวเนี้ยมันไม่ได้ลูดขนาดนั้นนะ แต่ถามว่าดีไหมดีครับ เล่นได้ไหมเล่นได้ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ผมเล่นเนี่ย ไต่ไต่กับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆคนไทยหรือว่าเป็นพี่ๆต่างชาตินะฮะ ก็เล่นได้ปกติเลย แล้วฝั่งตรงข้ามก็แรงแดงหมดด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เล่นได้แต่ไม่ดีครับ ไม่ดีฮะ มันเป็นมาตรฐานปืนเนี้ยพอแต่งแบบนี้แล้วเป็นแค่มาตรฐานของ Call of Duty เท่านั้นเองครับ ไม่ได้เหนือไปกว่านั้นเลย แล้วก็อีกอย่าง ถ้ามันสามนัดนั่นสิดีนะครับ ในปัจจุบันเนาะก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ปืนนี้ก็เล่นได้ จะเล่นหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ